สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดน ยู เค นะคะ มาเด้อค่ะสิพามากิน <laughs> น้ำตกบ่น้ำตกดอกค่ะ ลาบอันซอยจุแจ่วนี่ล่ะบ่ได้เฮ็ดเอ่อปลาไข่แนวซั่นเถาะเลยอยากกินแนวเส้นนี้จักหน่อยอืมเบิ่งนะคะ เห็นบ่อ่าอยากให้เห็นชัดๆกินผู้เดียวดอกค่ะ อันพ่อบ้านเรากินอยู่แต่ว่าเราสิกินแบบสเต็กจั่งซี้นะเราบ่กินคือเราคันลูกสิกินเนื้อจั่งซี้ก็สิหมักหมักเอ่อใส่ซอสหอยซีอิ๊วขาวจั่งซี้นะย่างให้ลูกกินคันสิกินเนื้อย่างคือกันจั่งซี้นะบ่บ่ย่างสุกคักนะคะเพราะว่าสุกคักมันสิเหนียว แต่ว่าก็บ่ได้กินดิบ <laughs> ย่างพอแบบมีเลือดติดๆนำเนี่ยค่อยแซ่บมันค่อยนิ่ม กินกับแจ่วบักนาวปีขมเบิดแล้ว กลับไปปีหน้าค่อยสิซื้อ ปีนี้อดเอาก็ได้ หรือผู้ใดมาขายก็ทันได้ซื้อนำเพิ่นทันได้เห็นผู้ใดว่าซื้อมากิน นี่ก็มีขายเบิดล่ะค่ะ แต่ว่ามันแพงซื่อ <laughs> บ่ได้ลำบากอิหยังดอกมีเบิดล่ะ แต่ว่ามันแพงอยากกินหยังสั่งได้กินเบิดล่ะ ว่าแต่ว่าแต่อั่นมีเงินคือว่าล่ะ แต่ว่ามันแพงซื่อๆค่าเครื่องบินเขาเนาะ อ่า เดี๋ยวเบิ่งแจ่วเรานะคะแจ่วแจ่วบักพริกข้าวคั่วน้ำปลาผงชูรสเราไปกินกันนะคะ โอ้มาเบิ่งเนื้อเฮานะคะ เนื้อย่างอุ้ยตาย <laughs> เห็นบ่คะ เดี๋ยวซิมให้เบิ่งจักหน่อย ผัก ผักก็มีหลายอย่างนะคะ ผัก อันนี้ก็ชื่อว่ากินแล้วถือกันถือกันมันหอม ผักอืมบักถั่ว โอ้ยข้าวก็ร้อน เดี๋ยววางกับข้าวกัน อ่า บักบวบ กินดิบก็แซ่บค่ะ บักบวบอยู่นี่ มันกรอบ เบิ่งเนื้อ โอ้ยังแดงๆอยู่นะคะ เพราะว่าเอาบ่แบบให้สุกมากนะ จ้ำแจ่วเฮาอืมสะระแหน่ก็มีแต่อยากเหี่ยวล่ะ โอ้แซ่บคัก ยังเผ็ดๆอยู่ในปากอยู่แต่ว่าก็กินได้แซ่บ เบิ่งข้าวเหนียวค่ะ ฮ้อนๆเลย หุงหลายนึ่งหลายค่ะ ว่าลูกสิกินนำ อืม กินอ่างหมู่เพิ่นกันนะ อืม หน่อย อืม แซ่บแซ่บ กินนี่แล้วบ่ได้กินข้าวแลงพุ่นล่ะค่ะ มันอิ่ม กินข้าวเหนียวแล้วมันอืด อิ่มโดน มันสุกอยู่แล้วค่ะ มันแดงซื่อ สุกข้างนอก ข้างในยังเหนียวอยู่แต่ว่าแซ่บ เนื้อติดมันจักหน่อย อืม อันนี้ผักแต่เมื่อวานเลยเสียกับเหี่ยว โอ้มาแล้วค่ะกินนำกันค่ะ ขอเวลาแซ่บต่อกัน กินเพื่อค่ะกินเพื่อ <laughs> สวัสดีค่ะ